สวัสดีค่ะ FC ที่น่าฮักของวาสนา Chanel เบิร์ดสกูสู้คนค่ะ มื้อนี้ก็จะมาอัปเดตเรื่องการกักโตเป็นวันที่ 11 มื้อที่ 11 แล้วนะคะ ก็ 11 ก็เหลืออีก 3 วันก็จะได้ออกแล้วก็เดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ก็การอยู่ในโรงแรมก็ ทุกอย่างก็โอเคค่ะพี่น้องคะทุกอย่างโอเคเรียบร้อยดี ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ วันนี้ก็กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วรับอาหารแล้วก็กินข้าวเที่ยงนะคะ กิจวัตรต่อไปคือจะทำอะไรนะคะ คือเอาอย่างสี่จะเล่าเป็นคร่าวๆให้ฟังว่าวาสนาเอง อยู่ในโรงแรมกะ คือช่วยประหยัด คือไม่ได้คิดว่าจ่ายค่าโรงแรมแล้วกะจำเป็นจะต้องใช้ทุกอย่างที่มีอยู่ให้คุ้มอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่เคยคิดอย่างนี้ เพราะว่าวาสนาเองการกินการอยู่ก็ไม่ยากยุ่ง เพราะว่าเราไม่กินเนื้อนะคะ ก็อาหารส่วนมากก็เช้าก็จะไม่กินข้าวก็จะสั่งผลไม้กับโอวัลตินน้ำส้มนมนะคะ เย็นก็คือสลัดผักแค่นั้นเองไม่มีอะไรค่ะ ก็พอทานอาหารเที่ยงเสร็จอาหารเที่ยงจะหนักสักหน่อย เพราะว่ามีอาหารทางบ้านมาเยอะแยะนะคะ พอทานอาหารเสร็จแต่ละมื้อนะคะ ก็ เป็นกล่องที่ใส่อาหารออกมาคือวาสนาจะไม่ทิ้ง เรามาดูกันว่าวาสนาทำอย่างไรกับกล่องใส่อาหารที่นำมานะคะ ไปดูกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆหลังจากรับประทานอาหารแล้วนะคะ ก็วาสนาก็จะเก็บกล่องที่ เดี๋ยวนะคะ ใส่ถุงมือก่อนค่ะ กล่องใส่อาหารที่เหลือที่เป็นกล่องพลาสติกนะคะ คือเป็นพลาสติกแข็ง เพื่อนๆลองคิดดูว่าในวันหนึ่งเนี่ย ถ้าหากว่าเราใช้กล่องเนี่ยนะคะ คือ กล่องเนี่ยมา3มื้อแต่ละห้องนะคะ3มื้อนี่กว่าจะมาถึง คือวันหนึ่งนี่รอบหนึ่งก็จะน้อยที่สุดก็4กล่อง 4กล่อง1วันก็คือ12นะคะ แล้วก็14วันนี่แต่ละห้องจะใช้ขยะเท่าไหร่ นะคะ กล่อง วาสนาเองก็ คืออยากจะช่วยลดโลกร้อนเพราะว่า กล่องที่นำใส่อาหารเนี่ยนะคะ ก็เป็นวัตถุอย่างดีเป็นกล่องแข็งค่ะ กล่องนี้แข็งแข็งนะคะ ก็ล้างนำมาล้างให้สะอาด ล้างให้สะอาดเลย แล้วก็ คือจะเก็บไว้ นะคะ เก็บไว้ เนี่ยล้างให้สะอาดเลยไม่ทิ้งนะคะ ไม่ทิ้ง เพราะว่าการทิ้งก็ จะเป็นการที่ขยะเต็มบ้านเต็มเมืองนะคะ ช่วยชาติแบบว่าลดโลกร้อน เพราะว่าขยะเหล่านี้ก็จะถูกนำไปเผารีไซเคิลนะคะ รีไซเคิลแล้วก็จะทำให้โลกร้อนก็ ช่วยกันทุกทางที่เราจะทำได้นะคะ เดี๋ยวนะคะวาสนาล้างชามเดี๋ยวจะพาดูว่า ล้างขยะไว้เอาไปทำใหม่นะคะทำไมต้องล้าง ปกติขยะนี้ทิ้งได้เลยนะคะ แต่ว่าคือเราจะไม่ทำอย่างนั้น คือจะไม่ทำอย่างนั้นนะคะ คือช่วยว่าอะไรที่ช่วยได้ช่วยลดโลกร้อนได้ หรือก็ใช้ประโยชน์ต่อไปได้ คือเราก็ไม่ควรจะทิ้ง เพราะว่า กล่องเหล่านี้ ที่ส่งอาหารขึ้นมาเนี่ย ไม่ได้สกปรกอะไรเลยนะคะ ใส่ผลไม้ ใส่สลัด ใส่ กล่องอันนี้สำหรับกล่องอาหารจริงๆก็คงทิ้งอยู่ เพราะว่า หนึ่งเขาก็จะใหญ่เบอะบะนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้พื้นที่เยอะแล้วก็ไม่มันฝามันไม่กล่องใส่อาหารน่ะฝาเขาน่ะไม่ค่อยแข็งแรงฝาจะเป็นนุ่มๆนะคะ ฝาจะเป็นนุ่มๆมากเลย ก็เก็บไว้เฉพาะกล่องที่ฝาแข็ง เนี่ยฝาแข็งๆอย่างนี้นะคะฝาแข็งแบบนี้คือใช้ต่อไปได้แล้วก็กล่องก็แข็งด้วยนะคะไม่ใช่พลาสติกแบบอ่อนๆนะคะพลาสติกแข็ง เลยทีเดียว เนี่ยนะคะล้างเสร็จก็ คว่ำไว้ให้ สะเด็ดน้ำก่อนนะคะทีนี้จะพาไปดูว่า เดี๋ยวจะพาไปดูว่า ใช่เดี๋ยวทำความสะอาดนิดนึงนะคะ ทำความสะอาดวาสนาทำเหมือนกับอยู่บ้านตัวเองเลยค่ะคือทำความสะอาดทุกวันแล้วก็ให้สะอาดอยู่เสมอแล้วก็ใช้อะไรก็จะไม่ใช้ทิ้งใช้ขว้างใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะคะ โอเคตอนนี้ขออนุญาตถอดถุงมือค่ะ ถอดถุงมือก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู อัน ว่าเอาไปประโยชน์ทำอะไรที่ล้างกล่องไว้เนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะกล่องที่ล้างไว้นะคะคือเป็นแก้ว ที่วาสนาล้างไว้เนี่ยนะคะก็มันเป็นแก้วแข็งค่ะบีบไม่เข้าเลยแก้วแข็งแล้วก็เป็นรุ่นใสรุ่นนี้จะใช้ได้นานอยู่นะคะก็เก็บไว้ล้างแล้วก็เก็บสะสมไว้ เนี่ยเป็นถ้วยถ้วยก็ใสถ้วยก็ดีนะคะถ้วยดีไม่ควรทิ้งไม่ควรทิ้งนะคะ ก็มีฝาด้วยมีนี้ด้วยก็ ล้างก็เอามาไว้อย่างนี้นะคะ เอามาเก็บไว้อย่างนี้ แล้วก็วาสนาจะเอาไปทำอะไร จะเอากลับบ้านด้วย เอากลับบ้านด้วย เวลามีอาหารที่ต้องเก็บนะคะ เวลามีอาหารที่ต้องเก็บเรา ก็ใช้ได้เลยนะ ฝาปิดนะคะ ปิดอย่างนี้ก็แน่น แน่นแน่นจะคุณภาพจะไม่ใช่ทัพเปอร์แวร์แต่ว่าเขาใช้งานได้อย่างดีเลยนะคะ คือไม่ต้องทิ้ง ไม่ต้องทิ้ง ช่วยชาติช่วยประหยัด แล้วก็ช่วยลดโลกร้อนนะคะ เพื่อนๆเนี่ยวาสนาจะเก็บไว้นะคะ เก็บตั้งแต่มาวันแรกแล้ว แล้วก็ ใส่ ส่วนหนึ่งก็ใส่กระเป๋าไว้แล้ว กระเป๋าเดินทางจะเอากลับบ้านนะคะ คืออยาก ชักชวนเพื่อนๆว่าเราทำอะไรเราประหยัดได้ ถ้าหากว่าเราเอาขยะที่ทุกคนกินทุกวันในโรงแรมเนี่ย ไปเผา มันจะเป็นมลพิษมาก แล้วก็จะทำให้โลกร้อนมากนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ไม่ใช่ว่าประหยัดหรืออะไร หรือว่าคือเราไม่ต้องจำเป็นว่าทำอย่างนี้แล้วเราจะอายใคร คือมันไม่ได้อายใครหรอกนะคะ คือเรารู้จักกินจักใช้ รู้จักประหยัด รู้จักช่วยชาติ ไม่ให้มีขยะมากเกินไป อันไหนที่พอใช้ได้ก็เก็บนำไปใช้นะคะเพื่อนๆ สุดท้ายวาสนาขอให้เพื่อนๆที่กักตัวอยู่ จงได้กลับบ้านเร็ววันแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็ขอลาก่อนสำหรับคลิปนี้ค่ะเพื่อนๆ